Your body's poetry, speak to me. Won't you let me be your rhythm tonight? Move your body, move your
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกน้อยดั้มซิ่งนะคะ ตอนนี้เกี่ยวเสร็จเกือบบ่าย 3นะคะ เบิดมือหาอะไร <laughs> ตาก ประมาณ1ไร่4ไร่ขายนะคะ ก็นิดไม่รู้ว่าจะถึง3ตันหรือเปล่านะ เนี่ยได้แค่นั้นแหละค่ะ ใส่คอกมาซะ <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปขายข้าวนะคะ ก็ มารอดูกันค่ะว่า จะได้กี่ตันได้ราคา12 บาทนี่จะมีการหักสิ่งเจือปนไหมอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปดูตั้งแต่ไปขายจน ขายเสร็จนะคะ ว่าจะได้บิดเสร็จเท่าไหร่ เดี๋ยวขอตัวขับรถก่อนนะคะ มีลูกน้องจะไปด้วย ลูกน้องหิวน้ำกระท่อม เอาซาเล้งออกให้ได้มา ให้ซาเล้งผู้ใด
ไปเลย ได้เล็งพี่ดอน
รถเกี่ยวแต่งวะซานไปค่ะ โอ้ย โอ้
ไปหาดูยูทูบด้วยไอ้เขา
ฮอน
เราตอนไหนเราคนเอาตอนไหนดังเราคนดังเว้ย
เอาไปเลยวะ ไว้เนี่ย แนวมันสบายเลยนี่ เห็นปะ
โทรศัพท์เพิ่นแบนหมดแล้ว
ถ้าเบิ่งว่าสิได้ค่าเบรกจักบาท กันได้50 บาทเด้ <laughs> ซื้อขวดเดียวกินน้ำ
50 บาทจุ๊บนึงก็ยอดซื้อเลยวะ
<laughs> กินน้ำกัน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ ใกล้จะถึงบ้านตะเมาะแล้วนะคะ อาจจะถึงแล้วแหละ แต่ว่าลานมันอยู่ตรงไหนไม่รู้ น่าจะไปขายตามคันข้างหน้านี่แหละค่ะ เขาใส่เต็มกล่องตัวเองใส่ไม่ถึง3ตันวิ่งมาโคตรไกล
ใช่ไหม
แต่เราจะไปเอาคันนี้สิขายอยู่พี่บ่ คือเบรกหลุม ชะลอดูราคาหรือเปล่า มาบัดสีเหลียวกับตีไฟเหลียว ปอพืชผล เอาเขาขายอยู่นี่ก่อนนะ แล้วมุกจะไปขายข้างในนะคะ บ๊ายบาย อยู่นี่ได้จักบาทมา
เอียงว่า30 11 บาท40
บ่เห็น บ่ แนมบ่เห็น ไปค่ะ ไปกันต่อ คันสีขาวนั่นเหมือนลังเลอะ <laughs> ที่ถอยออกมาคืนแล้วมั้ง ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ เกษมสุข ค้าข้าวใช่ไหม จักแมนบ่แมนดอกเขาว่าอยู่ซ้ายมือ อ้าวต้องเข้าไปข้างในอีกเหรออันนี้เขาจอดทำอะไร
จะแท่งเขาให้
เขาแทงอยู่นี่บ่
อืม เออข้างในเป็นลานที่
บ่เคยมานะมาเทื่อแรกปกติขายแต่ปราสาท สังขะจังซี่สังขะแต่สั่งหน่อยเว้ย ปาดเบิ่งเขาใส่เบิ่งเฮาใส่ของเฮาสิแทงฮอดบ่ล่ะ น้อยๆนึง <laughs> เขามัน น้อย ตักเอา <laughs> ตักเอา ต้องตักเอานะคะ <laughs> เขาน้อยโพดแทงบ่ได้
ดีครับ
ได้11 บาท 50นะคะ เออมันก็ยังดีอยู่เอ้า
ราคา 11,500
ถ้าเขาล้านวังหัน11 บาท 40นี่ต้องไปหักลงอีกก็สิได้ฮอด11 บาท
ได้ประมาณ10 บาท
30ก็สรุปได้แค่นี้เลยค่ะ บ่ฮอด12แต่ก็หักลงน้อยนึง เออ มีแต่หกล้อเองเนาะมาขายอยู่นี่ คันนั้นตามดากมาซ้ำเขาผิดราง ขึ้นเลยบ่วะหรือท่าเอิ้น จักแล้วขึ้นรถละ บ่เห็นบอกเนาะ ให้ลงคืนซะเนาะ กลิ้งกลิ้ง กลิ้งกลิ้งเอานี่ไปถ่ายรูปให้นำแหน่ ถ่ายรูปนำวิดีโอนำเด้อ
โอ้ยเย็นวะ
ลูกน้อง ลูกน้องอยากกิน โอ้ ทุกคนดู6 ตัน 8 6 ตัน 8หักรถเปล่าออกหาตันกลัวบ่ฮอด2 ตันซ้ำ เดานะ ข่อยเดาเอาเลยข่อยก็บ่ฮู้ ให้ไปบอกเด้อบ่มีเสียงกลิ้งกลิ้งอ่ะ กิ้งกิ้ง ร้อน ฮ้อนแห้งมื้อนี้6 ตัน 8เฮ้ยมีเสียงกิ่งด้วยแหละคิดว่าไม่มี ไป เทกองไหนเนี่ย ชิบ ไปเจ้าสิไปทางใด ข่อยสิได้ลบให้เจ้า ใจเย็นเย็น โอเคโอเค ใจเย็นเย็น <laughs> มีกระสอบขายบ่ โอ้ย ระวืนมากกับสายชาร์จเนี่ย ไม่มีเลย ไม่ใช่จะได้ซื้อของใหม่บ่ ใบจักบาทอีกเนาะ หาซื้อยากได้กระสอบป่าน เพราะว่าซุมื้อนี้เขาใส่ถุงปุ๋ยกันไง กระสอบป่านมันใหญ่โพด กระบาไป มุกจะเอาไปใส่เนี่ย ตรงท้ายนะคะ เย็บใส่เหล็กตรงท้ายแล้วก็เอาสเปรย์พ่นมุกน้อยดั้มซิ่งอะไรอย่างงี้ เห็นเขาทำกันนะ <laughs> เดี๋ยวจะเข้าตัวลำดวนค่ะ เอาทำหน้าที่ได้ดีมากอีหนู เดี๋ยวฝากกล้องนี้ให้ถ่ายดีกว่า
ฮะ
เขาซ้ำนี่ก็มาขายเนาะแทนที่ตากพี่ว่า ความชื้นไม่เกิน15ราคาอ๋อนี่เขาเกา ของไหม เกษมสุข ค้าข้าวนะคะถ้ามาจากลำดวน ตรงมา มันจะมีป้ายสีแดงๆโบกนะคะถ้าลานขวามือไม่ใช่ต้องขี่เลยมาลานจะอยู่ซ้ายมือค่ะไงก็ฝากด้วยราคาดีสุดละในเขตนี้นะคะ เบิ่งคนลังมาขายบักคักเลย เข้าได้ ตันหกบ่
แมนครับ
<laughs> ตันหกเป็นเงิน 18,000หน่อยๆใช่ไหม
ครับผม
ก็ประมาณนี้แหละขายน้อยได้น้อยขายหลายได้หลาย ขนมา ถ้ารถหนัก รถรวมข้าวมัน6 ตัน 8หากรถเบาออก5 ตัน 2ก็เหลือตัน 6หน่อยๆนะคะ ตันครึ่งหน่อยๆได้เงิน 18,000หน่อยๆแล้วก็จะมีค่าเบรกให้ตันละ50 บาทนะคะใครมาร้านนี้ได้ค่าเบรกนี่มูแบบมูมูเลยค่ะ